คลิปนี้ EP นี้เรามาดูกันนะครับว่าชุดบล็อกที่ใช้ในการขันคลัตช์ของรถ Honda ซื้อแบบไหนให้จบครบทุกรุ่นนะครับ เป็น EP ที่ 2 ก็นี่เลยนะ เวลาที่เราไปซื้อแบบนี้มันจะได้แค่ 2 ตัวนะครับ 2 ตัวมันก็จะมีเบอร์ 18 กับเบอร์ 22 ซึ่งมันจะขาดเบอร์ 20 ไปนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าใครคิดว่าจะซ่อมเฉพาะรุ่นใหม่ๆ เอาตัวนี้จบนะ เฉพาะรถหัวฉีดนะ แต่ถ้ามีรถ 2 จังหวะสมัยเก่าเข้ามาด้วยนี่เลย เราต้องซื้อ 3 ตัวตรงนี้นะ 3 ชุดตรงนี้นะหนึ่งกล่องมันมาแบบนี้เลย 1 กล่องนะ มันจะมาด้วยเบอร์ 18 เบอร์ 20 แล้วก็เบอร์ 22 มาพร้อมกันใน 1 กล่องแบบนี้ ตัวนี้ผมสั่งเข้ามาใช้เนี่ยราคา100กว่าบาทนะ แต่ไอตัวเนี้ยไม่ถึง100นะ ไม่ถึง100รวมส่งแล้วก็ไม่ถึง100นะ ก็พิจารณาเอานะครับว่าใครจะเลือกซื้อเลือกใช้แบบไหนก็เอาตามใจของทุกท่านเลยก็แล้วกัน